รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา9แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศ2548 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาครูหาเรื่องรองนะครับรายการโดยความร่วมมือครับของศูนย์คุณธรรมองค์การ,ร,ร,รมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการนําคุณธรรมนั้นมาปรับใช้ในชีวิตของคนเราเองนะครับรวมไปถึงองค์กรครับส่งเสริมให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่มีคุณธรรมครับ วันนี้เองหากเราจะพูดถึงเรื่องของเวลาเราต้องบอกแบบนี้ครับว่าเวลานั้นมีแต่การเดินไปข้างหน้าครับหมุนเวียนหมดไปทุกๆวันนะครับซึ่งถือได้ว่าเวลานั้นมีค่าอย่างมากเลยทีเดียวหากวันนี้เราจะนําคําว่าคุณธรรมนั้นมาใช้ประกอบกับเรื่องของเวลาจะมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งถือได้ว่าหลากหลายควรครับมีคุณธรรมอยู่ในจิตใจตัวเองนอกเหนือจากเรื่องของการที่ดูแรลรักษาตัวเองดําเนินชีวิตตัวเองบนพื้นฐานของคําว่าคุณธรรมแล้ว ก็มีจิตอาสาครับในการที่อยากจะสร้างความดีให้กับสังคมและเวลานั้นเราจะหาได้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของคุณจารุวันชาญเดชรองผู้อำนวยการกองทุนเวลาเพื่อสังคมครับสวัสดีครับเดี๋ยวอธิบายกันก่อนเลยครับบางคนสงสัยนะฮะว่ากองทุนเวลาเพื่อสังคมคืออะไรนะครับอธิบายสักนิดหนึงครับค่ะกองทุนเวลาเพื่อสังคมเป็น เราเป็นอยู่ภายใต้มูลนิธิสถาบันการประกอบการเพื่อสังคม,มอันนี้เป็นโครงการนะคะคภารกิจหลักของกองทุนเวลาก็คือเราจะเป็นตัวกลางที่เชื่อมให้กับผู้ที่ต้องการเวลาคือองค์กรต่างๆที่อยากหาอาสาสมัครอยากหาจิตอาสาเชื่อมฝั่งนี้แล้วก็ผู้ที่อยากให้เวลาค,คือคนที่อยากเป็นจิตอาสาอยากจะไปช่วยสังคมในมด้านต่างๆเนี่ยเอาผู้ให้กับผู้รับมาเจอกัน มาเชื่กันใช่ใช่เพราะเราเห็นว่าจริงๆทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้อยู่แล้วแล้วถ้าเราบริหารเวลากันดีๆจริงๆเรามีเวลาว่างนะทีนี้เนี่ยส่วนตรงเวลาว่างเนี่ยถ้าเราได้สามารถแบ่งปันให้สังคมครับกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือผู้ที่ได้โอกาสเนี่ยก็จะเป็นสิ่งดีมากๆชื่อของเราจึงเป็นกองทุนเวลากองทุนเวลาเหมือนกับว่าเราอ่ะเอาเวลาเข้ามา เวลาว่างของเราเข้ามาอยู่ในกองทุนนี้เข้ามาสะสมแล้วก็ทําให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยคนอยากได้คนอยากรับมาเจอกันโ,โ,โดย<า>ที่เอาเวลาเนี่ยทุกคนมีต้นทุนเวลาไม่ต้องเสียเงินด้วยนะไม่ต้องเสียเงินนะ <laughs> เอามาช่วยเหลือสังคมได้อันนี้ค,ค่ะเป็นเป็นเป็นนิยามก็คือ,อพูดกันง่ายๆแหละว่าคนในสังคมทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการโ<ช>รงเรียนนะครับ<ช>หรือแม้แต่บุคคลที่อาจจะทํางานภาคเอกชนหรือว่าทํางานประกอบการส่วนตัวเนี่ยแหละนะครับเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะมีเรื่องราวของการที่อาจจะต้องไปทำ <S <S เขาเขาเรียกว่าไปเป็นจิตอาสาไปนับชั่วโมงนับเวลา <S <S ว่า หนึ่งเดือนหนึ่งปีคุณทําความดีอะไรบ้างแบบนี้นะฮะ<ช>อันนี้นในส่วนของการกําหนดเอาไว้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในในกลุ่มขององค์กรต่างๆที่เขาอาจจะมีการกําหนดไว้แต่ถ้าเกิดว่าอย่างผมเองเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรแบบนี้ฮะ,ะก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงตัวนี้ได้ไดโดยเราจะมามองแล้วว่าอ่าส่วนหนึ่งอะ่ะคนที่เขาต้องการคนที่เขาต้องการที่จิตอาสาไปทํางานให้กับเขาแล้วอีกส่วนนึงก็คือว่าเอ้ยเรามีเวลาแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปทําจิตอาสาที่ไหนมาเจอกันที่นี่่โอ้โหแต่นี้ การเจอกันก็ต้องมีตรกลางมีตรงกลางแล้วเราเลยมาเจอกันยังไงสมัยก่อนเนี่ยเรามีเว็บไซต์เนาะหลายๆแบรนด์ก็เป็นเว็บไซต์ในการทีท่อาสาสมัครเข้าไปเข้าไปหางานอาสาก็ใช้เว็บไซต์ซึ่ง,ง,งก็ดีทีนี้เราก็มองเห็นว่าณณนะนะนะปัจจุบันเนี่ยเรามีนวัตกรรมเรามีแอปพลิเคชัน เชื่อว่าทุกคนในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเรามีแอป,ปมากมายเลยนะ,ะเยอะกาก,กาแปปอปสั่งอาหารแอป,ปแท็กซี่ทุกอย่างเลยคืออยากได้อะไรเนี่ยเซิร์ชเซิร์ชหาหเลยนนะเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสมาร์ทโฟนก็ติดตั้งแล้วแต่ระบบแล้วกันก็จะมีแอปพลิเคชันเนี่ยติดตั้งใช่ลแล้วเราก็จะจับคู่กันไงรเราอยากได้อาหาร แกล็ก็เป็นคนส่งอาหารใช่ไหมเราอยากสั่งอะไรเราต้องการนี้ก็จิ้มไปแกลปมีหน้าที่ส่งมาหาเรานั่นหมายความว่าผู้ขายกับผู้ซื้อมาเจอกันโดยตัวกลางคือแกลปเอามาส่งก็ต้องมีแอปแกล็ีแอปทุกยี่ห้อฟู้ด p พนด้ขออนุญาตนะคะทุกแบรนด์เราจึงมองว่าแล้วทําไมการทําความดีเราทําไมไม่ใช้นวัตกรรม ทูกไหมทำไมเราเราใช้นโัตกรรมได้คนเข้าถึงความดีได้แค่ปลายนิ้วทําดีได้แค่ปลายนิ้วแหมดูคล้ายๆกับคอนเซ็ปต์ของทางศูนย์คุณธรรมการมหาชน้มอรถทัศนะแค่แบบว่าคลิกนิ้วไปชัทก็เจอเลยแอพพลิเคชันแบบนี้แต่นี้สําคัญที่ว่าเราจะเราอยากให้เขาทําบนรูปธรรมที่แท้จริง ใช่ไหมคะเราจึงเอาแพลตฟอร์มนี้เข้ามาซึ่งกำลังทำแอปพลิเคชันนี้อยู่มันแพลตฟอร์มนี้ในแต่ละหน้าฟีเจอร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าวันนี้เราอยู่บ้านสมมติว่าเดี๋ยวสงการเนี้ยสงการใกล้ถึงเนาะเรากลับบ้านเราไม่ได้กลับแค่บ้านเราอาจจะเลือกที่ไปทำจิตอาสาไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปเทศกาลเนี่ยแล้วเราก็ไปทำความดีผานครอบครัวแฟมิลี่ก็ได้เห็นไหมว่างานจิตอาสาทำได้ทั้ง เด็กผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวยัยทุกอาชีพก็เลือกเข้าไปแล้วดูว่าเออถ้าเราจะกลับบุรีรัมย์สมมุติเนี่ยเออในบุรีรัมย์เนี่ยมีงานอาสาอะไร<อ>ที่เราอยากจะพาลูกเราเนี่ยไปร่วมอ,อย่างนี้ก็จะทําให้ ทำได้ทั้งครอบครัวแบบน,นี้เนี่ยพูดถึงเราเนี่ยก็คือไม่ปล่อยปะละเลยเวลาให้เสียปล่าประโยชน์ปไปนะครับทุกๆวินาทีของเราเนี่ยไม่ว่าจะทํางานส่วนตัวไม่ว่าจะใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปค้นหาในแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราจะมีเวลาสําหรับที่เราไปทําประโยชน์เพื่อสังคมได้ด้วยถูกต้องครับคนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นตัวกลางเนี่ยครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของออการทําความดีเพื่อสังคมนะฮะแต่ว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย ต้องยอมรับนะมันจะมีคนที่แอบแฝงเข้ามามิจฉาชีพอะไรต่างๆในฐานะเราเป็นตัวกลางแบบนี้ครับเราเราจะต้องหาข้อมูลเราจะต้องมีวิธีการอย่างไรครับในการป้องกันเนี่ยทั้งคนที่ต้องการเวลาและคนที่ต้องการให้เวลาครับทีนี้เนี่ยในระบบเนี่ยเหมือนเวลาเราสมัครแอปพลิเคชันเราต้องให้ข้อมูลตัวตนเราเนาะให้ชื่อนามสกุลทุกอย่างแล้วเช็คได้ว่าเขาอ่ะมีตัวตนจริงรตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ทีนี้ ภาคองค์กรภาคปัจเจกทุกคนสมัครเข้ามาเหมือนบุคคลทั่วไปครับเอาละในภาคองค์กรสมมติบริษทัทห้างร้านก็แล้วแต่สมัครเข้ามาเขาก็ต้องมีเอกสารขององค์กร การันตีให้รู้ว่านี่เป็นองค์กรแท้จริงนะไม่ใช่แบบว่าเหมือนคอสเซนเตอร์ไครก็ไม่รู้ทุกวันนี้โทรศัพท์หาเราเนาะใช่แล้วแหละบอกว่าโอเคมีตัวตนจริงเป็นองค์กรน่าเชื่อถือก็ส่งเข้ามาในระบบซึ่งแอดมินก็จะตรวจสอบเช็คเช็คทุกอย่างเพื่อมันเป็นความปลอดภัยทั้งของตัวองค์กรเองและปลอดภัยทั้งของอาสาเองด้วยว่าเวลาอาสาเขาไปร่วมงานกับองค์กรเนี่ยเขาจะปลอดภัยฉะนั้นเรา เช็คให้ทั้งสองฝั่งเช็คได้สองฝั่งใช่ลแล้วในระบบตัวนี้ก็กำลังคุยกับทีมโปรแกรมเมอร์ว่าเราจะมีปุ่ม SOS ด้วย SOS นี่คือปุ่มที่เหมือนกับว่าถ้าอาสาเนี่ยลงพื้นที่กำลังจะไปจะ,จะทำงานอาสาในในเวลาของเขานะเช่น9้าโมงถึง5โมงเย็นแล้วเขาเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องเขากดปุ่มนี้มาขอความช่วยเหลือได้ขอความช่วยเหลือแอดมินก็จะ ก็จะติดต่อเขาว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรอันนี้อยู่ในเวลาที่ทําอาสานะครับอ่าอยู่ในช่วงเวลาช่วงเวลาที่ทํางานอาสาไม่ใช่ก็ว่ากลับบ้านไปแล้วคนละเรื่องกันั้นสามทุ่มแล้วกดบอกว่าช่วยมารับยายไปโรงพยาบาลนี้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่โรงพยาบาลไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนกดกันทุกประเทศนี้ไม่ได้ครับฉะนั้นระบบเนี่ยก็จะช่วยแล้วก็ต้นทางในเอกสารในความเป็นบุคคลหรือองค์กรเนี่ยก็จะถูกคัดกรองครับเพื่อทำให้มั่นใจว่า ท,ทุกคนเนี่ยคนบุคคลและองค์กรเนี่มีตัวตนมีต,ต,นตัวตนจริงตัวกตาไม้อเอกสารออถูกต้องตัวตนจริงถูกต้องอันนี้ค่ะอยากเห็นประสบการณ์สิเลยฮะว่าเวลาเรามาจับคู่ให้แต่ละทั้งคนที่ต้องการเวลาทั้งคนที่อยากจะให้เวลาไปเนี่ยมีเขาทํากิจกรรมอะไรกันบ้างครับคือตอนนี้เรากําลังเขียนแอปพลิเคชันอยู่นั้นถ้าเอาตอนที่เราทําธรรมดาอย่างยังยังยังไม่เจอแอปเนาะ ประสบการณ์ของคนที่ได้อาสาเนี่ยเขาอาสาเนี่ยต้องเป็นอาสาที่เขาชอบด้านนั้นมสมมติหมาแมวอชอบเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมในเว็บไซต์หรือใน Facebook มีเยอะแยะเลยที่เราเห็นในข่าวเนี่ยช่วยหมาใช่ไหมคะนู่นเนี่ยก็เป็นชุมชนหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่ง Facebook อย่างเนี้ ก็จะทําให้คนที่เขารักหมาแมวเนี่ยเขายินดีช่วยแล้วคนที่เป็นองค์กรที่เขารับการช่วยเหลือเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้คนที่จริตตรงกันมีความชอบเหมือนกันใช่ความชอบเหมือนกันจะทําให้การช่วยเหลือเนี่ยมันตรงจริตกันเราพูดเหมือนงานเลยเนาะเหมือนธุรกิจเลยนะคือถ้าเกิดเราทาธุรกิจเนี่ยธุรกิจนั้นเนี่ยสมมุติเราจะเป็นเจ้าของกันเนี่ยคือเราต้องมีความชอบมันจะทําออกมาอย่างแบบว่าถูกใจใช่ไหมฮะแล้วก็ทำอย่างเต็มที่เลยด้วยความรักด้วยความรักเพราะว่า คนที่ต้องการคนที่เข้าใจงานเขาอะ่ะมันก็สําคัญด้วยมไม่งั้นเ,เดี๋ยวได้อาสามาที่ไม่เข้าใจกันมไม่ได้ชอบแล้วมาเลือกซึ่งซึ่งในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีให้เลือกว่าสนใจหมวดอะไรบางคนสนใจผู้สูงอายุครับสตรีก็มีเยาวชนก็มีบุรณะก่อสร้างก็มีศาส,สนาวัฒนธรรมก็มีเนี่ยพอเขาเลือกตามความสนใจ ผู้ที่ได้อาสาไปอ่ะองค์กรหรือมูลนิธิที่ได้อาสาไปช่วยอ่ะครับคุยกันรู้เรื่องก็จะทํางานด้วยใจใจเลยอ่ะใจใจนาะไม่ใจใจถึงใจใจถึงใจไงเพราะว่าได้คนที่ตรงจริตกันได้คนที่สนใจร่วมแต่ถ้าเกิดว่าได้คนที่ไม่สนใจร่วมมันมันก็จะแบบนะใช่อาสาก็จะทําแบบ ทำดีกว่าไม่ทำ,ทำแต่ท<ำ>ําแบบจะเป็นแบบไม่ได้ไเอา,าใจลงไปด้วยใช่ค่ะคืออย่างนี้เลครับประเด็นนี้สรุปได้เลยนะฮะว่าบางทีเนี่ยเราเป็นจิตอาสาก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไปทํางานใน1เลยงานที่เราไม่ถนดัด2เลยงานที่เราใจไม่รักจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยม,มันอาจจะเป็นจิตอาสาเอามีความสุขแหละเหมือนกับว่าอยากมาทาเพื่อสังคมแต่มันไม่มีความสุข ระหว่างของการเป็นจิตอาสาอันนี้ก็สําคัญด้วยถูกต้องตัวนี้แหละก็เลยจะมาเชื่อมโยงให้คือคุณสามารถที่จะทําประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วยความรู้ความสามารถความชอบความชอบความถนัดเพราะบางท่านเนี่ยเป็นแพทย์เป็นพยาบาลครับถูกไหมคะอันนี้เป็นเหมือนเป็นทักษะบางอันเป็นสกิลทักษะพิเศษครับไม่ได้หมายความว่าใครก็ทําได้ถูกไหมคะฉะนั้นแพทย์พยาบาลหรือวิศวกรหรือนักบัญชี นักกฎหมายมทุกอาชีพสามารถเป็นอาสาได้ครับฉะนั้นเราก็ไม่สามารถเอาใครก็ได้มาเป็นอาสากฎหมายเพราะถ้าเขาไม่ไม่ได้เป็นนักกฎหมายหรือทนายความทนายความอาสาเราก็ยังเห็น ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทําให้ความสามารถของสกิลทักษะพิเศษครับสเปเชียลิสต์จริงๆก็ทุกคนมีสเปเชียลิสต์ในตัวนะเราจริงๆทุกท่านมีความพิเศษในตัวถ้าเราค้นหาเนี่ยบางคนเป็นนักสันทนาการเออนักสันทนาการเนี่ยไม่ใช่ใครก็ทําได้นะใช่ไหมเพราะต้องพาบรรยากาศที่สนุกสนานต้องไอซ์เบรกกิ้งของที่ประชุมคือเอนเต์เทนได้ใช่ไหมฮะฉะนั้นพอเข้ามาเป็นอาสา องค์กรที่ต้องการอาสาแบบนี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกชื่นใจว่าเขาได้คนที่แล้วได้งานด้วยแล้วได้ช่วยสังคมจริงๆคดังนั้นบางบาง,บางเรื่องเน่ยเป็นสกิลทักษะที่เราคิดว่าถ้าเขาได้เข้าไปเลือกในแอปพลิเคชันเขาก็จะเจอตรงที่เขาสนใจก็แล้วก็เจอองค์กรที่ต้องการเขาจริงๆ อันนี้ก็จะวินวินแฮปปี้ครับทั้งสองฝั2 2> ่งนึกถึงเวลาสมัยก่อนนะครับบอกว่าเขาบอกว่าเวลาเราทําบุญเนี่ยเราต้องทําบุญด้วยความสุขจริงๆเนาะคืออย่างบางคนเนี่ยทาบุญอยากทําบุญจริงๆเลยทาบุญเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่ามีการมาบอกว่าสมมุติเราทําไป1น0บาทเงี่ยแต่ความจริงเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันมีความพร้อมแค่ห้าสิบบาทะความสุขมันหายไปเปรียบเทียบกับตัวนี้ก็ได้เลยนะครับว่า<ด>จริงเราอยากทําบุญน่ะแต่ให้เราลงไปทําบุญในในส่วนที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความถนัดความชอบความรักของเราเนี่ย สิ่งที่มันออกมามันก็ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ความสุขมันก็ไม่เกิดขึ้นในจิตใจด้วยนะครับคราวนี้นพอเราเห็นแบบนี้เราขึ้นมาเนี่ยฮะเวลาตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกองทุนเวลาที่สร้างประโยชน์สุขให้กับสังคมนะครับในการที่จะไปเสริมสร้างเรื่องของความเป็นจิตอาสาด้วยนะครับคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดคุณธรรมหรือว่าคนที่เข้าไปใช้เวลาตัวนี้ฮะมีคุณธรรมอย่างไงบ้างครับง่ายๆเลยเราเราจะเราอยากจะ จะเรียกว่าอะไรดีเหมือนกับในมือถือเราอะถ้าเรามีแอปตัวเนี้ครับถ้าเราโหลดแอปตัวเนี้สะท้อนนิดนึงเฮ้ยเราอยากเป็นคนดีอันนี้ฮะเพราะเราอยากเป็นอาสางานอราอยากไปช่วยคนใช่ครับฉะนั้นอคนดีนิยามคนดีคือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนอันนี้เป็นธงตั้งอันนี้ซึ่งเป็นคํานิยามของ ด <Dr>. รแดนอาจารย์เกรงศักด์ท่านบอกไว้ว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมรวม,มากกว่าส่วนตนเมื่อส่วนรวมเนี่ยเราใช้แอปนี้หมายความว่าแอปนี้เราไปช่วยคนอื่นแอปนี้ เราไปช่วยคนอื่นนะคือประโยชน์ที่ไม่จะเกิดขึ้นกับตัวเราคือเรื่องของความสุขเท่านั้นฉุคสุขใช่แต่ว่าจะไม่ได้มีเรื่องของผลพลอยได้ผลประโยชน์อะไรในในรูปแบบเงินทองหรือว่าในรูปแบบอภิสิ์อะไรอันนี้คนละเรื่องกันะนะ,ะเรามองถึงที่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งใช่ต้องทีนี้โอเคในแอปนี้เนี่ยเมื่อเราใช้แอปในยุคปัจจุบันอันทันสมัยครับเราอยากจะให้กําลังใจคนที่เป็นจิตอาสาเป็นคนดีม,มันจะมีฟีเจอร์ ที่เรียกว่ารีวอร์ดเรามีรางวัลให้เขาด้วยนะเช่นเอพอเขาทําแล้วสะสมชั่วโมงพอเขาเช่นเ,เขาลงอีเวนต์หน้าง,งานเนะี่ยเขาถ่ายรูปเซลฟี่ว่าเนี่ยเขามาจริงทําจริงแล้วโปรไฟล์ทุกอย่างเขาถูกบันทึกไว้แล้วเข้าในระบบโปรไฟล์ส่วนตัวนะมันจะถูกบันทึกว่าเขาทําไปกี่งานสะสมไปกี่ชั่วโมงมแล้วชั่วโมงเนี้ยเอามาแลกรีวอร์ด เหมือนบัตรเครดิตอ่ะอ๋อเอาเลาเลยแล้วบัตรเครดิตอ่แล้วเราก็แลกมันจะเป็นประเภทรางวัลครับแกจิตอะไรต่างๆประเภทรางวัลนั่นหมายความว่าเรากําลังให้กําลังใจกับคนทําดีดังนั้นเวลาจับต้องได้ครับจับต้องได้เชื่อชูเกียรติได้สะสมได้วันนี้เขาสมมติสะสมไปห้าสิบชั่วโมงร้อยชั่วโมงสะสมไปเรื่อยๆทําไม่จํากัดแล้วไม่ได้จํากัดแล้วถึงเวลาเนี่ยก็จะมี เกณฑ์ว่าโอเค50ชั่วโมงมาแลกอะไรได้อย่างบางคนก็จะสามารถแลกสมมติไม้เท้าเราอยากจะแลกไม้เท้าให้คุณตาข้างบ้านอย่างเงี้ยก็เป็นการทําบุญอีกต่อหนึ่งที่เราไม่ได้แลกเพื่อตัวเองเนี่ยเรามีไม้เท้าอ๋อเห็นคุณตาเดินไม่ถนัดอยากแลกไม้เท้าเราก็เอาชั่วโมงที่เราสะสมไปแลกรางวัลเป็นการทาความดีอีกชั้นหนึ่งตอนแรกาอยากจะแลกปักตาเราก็เปลี่ยนเป็นไม้เท้าแล้วเอาไม้เท้าไปบริจาคให้คุณตา นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นสิ่งสําคัญยิ่งนะครับวันนี้เนี่ยเวลาเนี่ยเราอาจจะใช้กับเรื่องของการงานต่างๆครับการสร้างชีวิตตัวเราเองการใช้ชีวิตตัวเราเองครับแต่หากมองไปถึงสังคมนะครับ มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราอยากจะมีความเป็นจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับไปสร้างความดีให้กับสังคมครับเวลาของเราที่ลงไปทําให้กับสังคมนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเวลาที่มีคุณประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ผิงสูงเลยนะครับที่ได้มาพูดคุยในประเด็นนี้กันนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณค่ะครับ,บคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพากันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับ วิ you, ทยุและโทรทัศน์รัฐสภาเปิดช่องทางให้คุณติดตามข่าวสารนิติบัญญัติได้ง่ายขึ้นด้วยปลายนิ้วแค่คุณเพิ่มเราเป็นเพื่อนกับไลน์วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา,พ,าพิมพ์คำค้นหา atp channel เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดกับทุกช่องทางข่าวสารนิติบัญญัติทั้ง a c e b o o k t วิต t ตอร์ YouTube Instagram like. รู้จักเข้าใจเข้าถึงภารกิจการทำงานของคณะกรรมาการในทุกๆมิติโดยที่นโยบายไม่ได้กำหนดไว้แล้วถ้ามีหน่วยงานอื่นจะทำนอย่างนี้บ้างท่านจะไปยังไงให้เห็นใจพี่น้องประชาชนพูดอุด้มุมเราปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจะได้รับการแก้ไขพบกับรายการบทบาทกรรมการทุกวันศุกร์เวลา15.05น,นทางโทรทัศน์กทสภดิจิตอลช่อง10 โทรทัศน์รัฐสภาร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้กับสารคดีที่น่าติดตามชมธรรมชาติเทคโนโลยีวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และหลักเรื่องราวที่น่ารู้ทุกวันอาทิตย์เวลา16นาฬิกา5นาทีทางโทรทัศน์รัฐสภา ผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับถือได้ว่ามีอิทธิพลอย่างมากเลยทีเดียวต่อการดํารงชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนครับบางครั้งบางทีนะครับข่าวที่ไม่ดีนั้นก็ทําให้จิตใจของประชาชนเองนั้นหมองเศร้าไปนะครับหรือว่าอาจจะจิตตกรวมไปถึงอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับกับผู้คนในสังคมกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่หากเป็นข่าวดีแล้วครับก็จะสามารถที่จะมีกําลังใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็นําวิถีทางต่างๆครับที่ได้รับจากข่าวดีนั้น ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเราเองนะครับเราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการนําเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆนะั้นมีความสําคัญที่จะต้องนําเสนอบนพื้นฐานของความเป็นจริงบางครั้งบางทีนะครับก็อาจจะมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีด้วยในวันนี้เองครับทางด้านของประชาสัมพันธ์นะครับจังหวัดอุดรธานีนั้นเขามีวิธีในการนําเสนอข่าวดีเพื่อที่จะสร้างสังคมที่ดีเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามชมกันครับ ขาวดีไม่มีคนดูเป็นคำพูดที่ท้าทายการทำงานของประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีในฐานะสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่นำเสนอภาพเชิงบวกของสังคมในยุคที่ผู้คนเลือกรับสื่อที่หลากหลายผ่านโลกออนไลน์ในเรื่องของข่าวที่ว่าข่าวดีไม่ค่อยมีคนดูคนชมเนี่ยจริงๆแล้วน่าเสียดายนะข่าวดีๆเนี่ยคือเรื่องสำคัญนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ของพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงแล้วก็รับรู้ถึงสิทธิต่างๆของตัวเองตามนโยบายที่ทางรัฐบาลให้มานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ข่าวดีเหล่านี้ถ้าหากพี่น้องประชาชนไม่ติดตามไม่รับฟังหลายๆคนอาจจะขาดโอกาสนะครับในเรื่องของการทําข่าวในเชิงบวกนะครับทำข่าวของสว่วนราชการนะครับอ,อาจจะได้รับความสนใจน้อยนิดเดงแต่ว่าเราก็ทำนะครับ ทโดดยยยึมั่่่นนในเรรืือออองงงขขจญญาบาสค,บความจริงแล้วสื่อที่ทำหน้าที่นำเสนอด้านดีของสังคมหรือที่เรียกว่าสื่อสีขาวยังมีผู้คนติดตามอย่างต่อเนื่องและยังคงทำหน้าที่จะลงสังคมอย่างเข้มข้นนำเสนอข่าวสารสาระที่เป็นประโยชน์มีความรู้และส่งต่อไปยังประชาชนผ่านสื่อสารมวลชนอย่างสำนักง,งานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีซึ่งปัจจุบันมีช่องทางการนำเสนอข่าวที่หลากหลายมากขึ้น เราจะมองว่าข่าวที่เรานําเสนอไปต้องให้สิ่งที่ประชาชนจะได้รู้รับทราบตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเราสร้างข่าวสีขาวการที่เราสร้างข่าวสีขาวมันก็ทำให้มันจะโลงโลกขึ้นนะคะถ้าเรานําเสนอในสิ่งที่เป็นภาพลบใช่ไหมคะสังคมมันก็จะไม่น่าอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เรามีการนําเสนอข่าวสาร หรือว่ากิจกรรมที่มันดีๆที่มันส่งเสริมที่มันดึงคนมาสร้างความรักความสามัคคีเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันทําให้โลกสวยงามโลกมีสีสันท่ามกลางกระแสสังคมที่เปลี่ยนไปการนําเสนอข่าวที่ต้องแข่งขันกับเวลาและความสนใจของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแต่สํานักง,งานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานียังคงยืนหยัดในการสร้างสรรค์ง,งานข่าวที่ดีมีคุณภาพเพื่อเป็นเครื่องสะท้อนสังคมในด้านดีให้ผู้คนได้รับรู้และยังคงทําหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการ เติมข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องออกสู่สังคมไทยต่อไป ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีครับที่เน้นย้ำนะครับในเรื่องของการนําเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวดีบ้างครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมีจิตใจที่แจ่มใสขึ้นมานะฮะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของการบริโภคข้อมูลข่าวสารเป็นข่าวดีๆก็จะทําให้ชีวิตนั้นมีความสุขขึ้นมาได้ยิ่งในยุคปัจจุบันแบบนี้นะครับเรื่องราวของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นไม่ใช่มีเพียงแค่แพลตฟอร์มในวิทยุโทรทัศน์หรือว่าหนังสือพิมพ์เท่านั้นครับแต่แพลตฟอร์มมมออีีกกแพลตฟรรรร์คคบทท่เาาาุนนสถิโภ ข้อมูลข่าวสารได้ก็คือแพลตฟอร์มทางด้านของดิจิทัลด้วยนะครับทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นจะต้องมีความรู้เท่าทันต่อสื่อและก็รวมไปถึงปฏิเสธเลยฮะหากเป็นข่าวไม่ดีข่าวปลอมก็อย่าไปบริโภคกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับในการนําเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับที่แอปพลิเคชันมอร์รชัดครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับซึ่งจะมีเรื่องราวดีๆอย่างมากเลยนะฮะอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ครับ มีตัวอย่างนะครับของการถอดรหัสคุณธรรมในพื้นที่ต่างๆครับเราดูแล้วนะครับก็สามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินง,งานในการบริหารจาัดการชุมชนของเราครับให้เป็นชุมชนที่มีคุณธรรมได้อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับเพื่อที่จะให้สังคมนั้นมีการนำความรู้เรื่องของคุณธรรมมาใช้กันเยอะๆครับก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ ตัว QR code ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับในการเข้าหาคุณธรรมดีๆกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่นะครับกับคุณธรรมคุณทําได้กับผมอันธิชาญครูหาเรื่องรองครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ